ว่าขอให้เรืออายุยืนหมื่นหมื่นปี Happy birthday ฮ่อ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 
อาโน เราขอให้ Super Daddy มีความสุขมากๆ อยู่กับลูกหลานๆไปนานๆ
โอ้ยดีนะนายจ๋ามีความสุขสดชื่นสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปนะนายจ๋า มีความสุขมากๆ Super Daddy คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา เป็นที่รักของทุกๆคน
Happy Birthday มีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้ม โรคภัยไม่มี ชีวิตสดใส เหมือนนิวเคลียร์ระเบิดตุ้ม
แล้วขอให้ทุกคนช่วยกันร้องเพลงอย่างเป็นทางเองครับ อีกสักครั้งนะครับ Happy Birthday
to you.
อ่ะดนตรี
Happy birthday to you.
ทุกคน ทุกคนดังๆ
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
แป๊บหนึ่งฮะผมมาขัดจังหวะทุกทีเลยป๋าอย่าเพิ่งเป่านะ คุณโจบอกว่า ความในใจในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย Super Dad บอกว่าสิ่งที่อยากจะได้มากที่สุดตั้งแต่วัยเด็กเนี่ย วันนี้คุณทัศพลบริเวลลูกรักได้เตรียมไว้ให้คุณพ่อแล้วขอเชิญดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างมาเลย อยู่ไหน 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 มาแล้วครับมาแล้วครับ ของสิ่งนี้เป็นของที่คุณพ่ออยากได้ตั้งแต่วัยเด็กครับ คุณโจจัดให้เออ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
ว้าว
Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดซุปเปอร์ Happy Birthday เรสแฟสติวัลจัดเต็มวันนี้
โอ้โห ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
โอ้ รถมินิ
ดนตรีอย่างเงียบลุย
ลุยเลย
แหมถ้าบอกคนที่อยู่ในงาน ไม่ควรจะนั่งอยู่เฉยๆนะ พี่ไอ้ก่อนเลยพี่ไอ้ลุก เต้นโชว์หน่อยเต้นหน่อย
พี่ไอพี่ไอครับพี่ไอเชิญบนเวทีหน่อยครับพี่ไอ
เชิญพี่ไอ้บนเวทีครับ
เอาปรบมือต้อนรับเส มาเป็นนักร้องนำให้เราหน่อยวันนี้
พี่ไอ้เชิญครับยินดีต้อนรับท่านรัฐมนตรีพันธิวานาคสายด้วยนะครับมาร่วมงาน
สวัสดีครับ
ยินดีด้วยครับ ว้าว
Big hand ให้พี่ไอของเราหน่อยครับ นำความบันเทิงบนเวทีหน่อย โอ้โหวันนี้ happy มากๆยินดีต้อนรับพี่เป็ดเชิญยิ้มพี่โย่งนะครับ
เย้
มามาด้วย
นักร้องน้องใหม่แห่ง The Session ปรบมือให้เซส
ทีมงานบันทึกเทปออกรายการทีวีด้วยนะ
ไม่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงใจ เธอน่ะทำให้ฉันต้องผิดหวังอกฉันแทบพังใจมาเปลี่ยนใจเธอ แต่ต้องเจอเจอกันอยู่ทุกวัน ก็สักคำยังไม่ยอมทักทาย หัวใจฉันแตกสลายเธอยิ้มสบายคงจะพบ สีเหลือง เอฟ ซี บอกมือ ใจ ไม่มั่นคง ก็แล้วใคร จะซื่อตรง คิดไป หัววง คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงต้องเชื่อฉันอย่าลองไม่เชื่อใครฉันนี่เรื่องหัวใจ รักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจนเปลี่ยนใจ ห้ามนี้ไม่ชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว ตู้ดีเลยพี่ หัวใจ ไม่มั่นคง ก็แล้วใคร จะซื่อตรง คิดไป หัว คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริง เชื่อฉันจะลองไม่เชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้แน่จริง โปรดทิ้งความคิดจนเปลี่ยนใจ ห้ามนี้ไม่ชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน ต้องเชื่อฉันอย่าลองไม่เชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้แน่จริง โปรดทิ้งความคิดจนเปลี่ยนใจ ห้ามนี้ไม่ชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว
ส่งเสียงกรี๊ดมา
ครับ
พี่ไอ้ครับอวยพรพ่อซะหน่อยเถอะครับ
Happy Birthday ครับ Dad ครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะครับ
ขอบคุณครับพี่ไอ้ครับ
ขอบคุณครับพี่ไอ้เป็นเกียรติมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เสียงกลองที่ดังกระหึ่มเมื่อสักครู่นี้ทุกท่านครับ วิโรจน์ควันธรรม
พี่หมึกครับ
วิโรจน์โชว์กล้อง เอาจริง
น่ารักนะครับ
พี่โก้
ของขวัญรถมินิที่พี่โจให้คุณพ่อ คุณพ่อปลื้มใจมาก แล้วก็อยู่บนเวทีก็บอกพี่โจว่าพ่ออยากได้รุ่นใหม่มากกว่านะครับ นี่ก็เป็นของขวัญที่น่ารักจริงๆครับ
มีใครบ้าง พี่สัน เอาไหม ไป
ครับ
สักเพลงหนึ่งซึ่งเป็นพิเศษในวันนี้แล้วกันครับ
ครับดีฮะ
ขอโซโล่กีตาร์นำขึ้นมาครับ
เชิญครับพี่ทำอะไรก็ทำครับ
ฝากไมค์ครับ
ครับ
ถ้าจะให้ดีคนที่ผมอยากโซโล่คู่ด้วยที่สุดตอนนี้
คือใครครับ
โซโล่เมื่อกี้คู่กับคุณโก้ไปแล้วสร้างความประทับใจแล้วก็สร้างเกียรติประวัติให้ผม
ครับ ครับ
ต่อไปผมขอโซโล่คู่กับคุณฟ้าครับ
ใครนะครับ
คุณฟ้าครับ
คุณฟ้าโอ้โห
คุณฟ้าครับคุณฟ้าฉายาฟ้ากีตาร์เขียวครับ
โอ้โหฟ้าตาเขียวน่ารักมากทีเดียวครับ ฟ้านี่ต้องบอกให้เลยว่าตั้งแต่แรกที่บอมเล่นกีตาร์เนี่ยฟ้าเนี่ยมองดูพี่บอมเล่นด้วยสายตาดูถูกเลยครับไหนบอมเล่นกับฟ้าเลยครับ ปรบมือกับการแจมกีตาร์บอมและฟ้า มือกลองวิโรจน์ควันธรรมยังคงอยู่บนเวที ฟ้าโซโล่เลยฟ้าโซโล่เลย เชื่อพี่
ฟ้าประมาณ
นี่เสียงกีตาร์ฟ้าเยี่ยมมาก ฟ้าไม่ต้องกลัวพี่บอมพี่รู้มันเล่นได้แค่นี้แหละ ขอเสียงกรี๊ดให้ฟ้าฮะ ดวงตาของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดมน และความรักยังเคยมั่นคง จะร้างไกลไม่หวนกลับคืนมาออกยำไปบนทางที่หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลาขอเศษเงินเศษทานผู้ผ่านมา จึงเมตตาฉันบ้าง เป็นครั้งคราว อยู่ในโลกความมืด อันลึกลับ จึงสดับรับได้แต่สำเนียง จะมองหามองเห็นก็เป็นเพียง ในความฝันยามฉันลงตัวนอนพอตื่นมาพบกับความตายจึงหายใจเหลือตัวยังอาวรณ์ยังมีหวังเห็นดวงตะวันร้อน จะมัวนอนนิ่งเฉย อยู่ทำไม จึงมาเป็น วณิพกพเนจร เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแลกเศษเงิน ที่เหลือ เป็นส่วนเกิน จะนำเงินสะสม รักษาดวงตา จึงมาเป็นวณิพกพเนจร เที่ยวเร่ร่อน ร้องเพลงแลกเศษเงิน ที่เหลือเหลือเป็นส่วนเกิน จะนำเงินสะสม รักษาดวงตา ฉันเป็นตัวแทนความมืดมิด ขอชดใช้ชีวิตที่เคยมา เพื่อทดแทนทุกท่านที่เมตตา ช่วยนำพาเสียงเพลงสู่ผู้ฟัง เป็นบทเพลงโลกมืดและความหมายจะกูต้องร้องไปไม่หยุดยั้ง ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันก็ยังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันก็ยังมีคนที่เข้าใจ ใครจะว่าร้องเพลงให้ควายฟัง ฉันก็ยังมีคน ที่เข้าใจ
โอ้ยอร่อยอ่ะอุ๊ยอีบ้ากินหมดแล้ว
อร่อยมาก อร่อยมาก ชิมดู
คุณกำลังจะบอกว่า
อร่อยมาก
ชูขายชูพี่อ๋อกำลังบอกเอออร่อยดีนะอีบ้าที่กินหมดแล้ว เอาหมดเหมือนกัน ก็เลยบอกเอออร่อยดีนะเอาหมดแล้ว ฮะอะไรนะ ก็แค่หกแก้วเอง นี่กำลังรอมาส่งมาเสิร์ฟอีกแก้วหนึง นะสบายสบาย สบาย วี ไอ พี วี ไอ พี กลับได้นะกลับได้นะโอเคนะเดี๋ยวให้พี่บอกทางให้พี่บอกทางโอเคเยี่ยมเยี่ยม เอาจบแล้วเหรอคะ ยังถ่ายอยู่ทำไมเนี่ย